เห็นไหมครับที่ลูกว่าครับ แล้วเข้าป่านอกจากจะมาหาเห็ดหรือธรรมชาติแล้วครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปชมอะไรกับช่องครอบครัวพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะ เราจะพาทุกท่านไปชมว่าไปชมอะไร วันนี้เราจะมีไกด์ พระเอกต้าของเรา ไปชมว่าเราจะพาไปทำภารกิจอะไรวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับนี่ก็จะพาไปเก็บเห็ดนะครับอยู่ที่
เก็บเห็ดเข้าป่า
อะไร
ป่าอะไรป่ายุคา
ปายุครับเขาบอกว่าเห็ดเยอะเขาบอกว่า
ครับ นะครับ เมื่อกี้มีชาวบ้านไปมีป้าไปบอกว่ามีเห็ดออกเยอะบอกว่าให้ไปดูเนาะ
ครับ ครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราจึงจะหาโอกาสตรงนี้ไป
ครับ
เลยกันนะครับไปขึ้นรถไปครับเราไป55ไปเบิ่ง เก็บ คลิปเก็บเห็ดนะครับ หลังจากเขาเสร็จภารกิจในการ ชมธรรมชาติหรือว่า ชมหนองวัวหนองควายหรือ อันนี้เรียบร้อยแล้วให้พาไปป่าเก็บเห็ดกันเด้อไปปูน ลุย ป่า ป่า ปูน มาวันนี้ มีโชเฟอร์พาไปแล้ว ไปทางไหนทางห้วยใช่ไหมปะ ทางอาจจะเป็นทางแบบบ้านๆหน่อยครับทางนี้เป็นทางริมห้วย
อะไรได้ไหมเนาะ
ทางริมห้วยทางริมห้วย
อะไรดีเนาะ
นี่ตรงนี้ มันมีลายเก่าอยู่ นี่ก็ บรรยากาศหลังฝายนี่ตรงนี้นี่ ไปนี่แหละตรงไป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 
ตรงนี้ไป
ตรงไปนี่ตรงไปนี่ที่ตรงไปนี่ ทางอาจจะลำบากหน่อยแต่เราก็ ถือว่าสนุกครับ ไป ดูทางแบบบ้านๆนะบ้าน
โอ้ทุกคนนุ่นดอกบัวสีแดงสวยงามมาก
โอ้โอ้ดอกบัวสวยปะไป เล่นเรือด้วย
ประเด็นพันพายเรือไปหาเก็บบัวเลย
ไป พวกเขาวานเขาไว้ทางนี้นะเขาเห็นหน้าปังกันตอน ช่วงนั้นแล้วก็ ไป เคยมานี่ดูว่าทางนี่ดูว่า
ก็เคยอยู่ครับ
ฮะ
เคยอยู่ครับ
เคยอยู่เคยที่มาเห็นยัง
อยู่ครับมาหาป่า
หาป้าบ่โอ้แล้วก่อนพอเพิ่นมานำแม่นบ่
ครับ
แต่ก่อน
อู้นู่น
ตาเพิ่นสิมาหลานเพิ่นมาหวยมาห้องมา มาป้าเนาะแต่ก่อนความผูกพันในพื้นที่ตรงนี้ สำหรับเด็กวัยนี้ ก็คือว่า หากินอ๋อ จมไหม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  อ๋อ เราจะไปดูว่า ในป่าเรามีเห็ดไหม
ก็มากันอยู่นู่น
ไปชมไปชม ไปชมไปชมไป โอ้ไม่วิ่งตามลาย
เอา
อันนี้ห่วยฮะ
เช็คหากันอยู่ในนอก
ไปเรื่อยๆไปจนกว่าจะไปเห็นทางเดินกันไป ได้ข่าวว่าเขามีเห็ดก็ต่างคนก็ต่างมุ่งไปที่ป่าเห็ดกันเนาะ เห็ดก็ถือว่าเป็นอาหารประจำฤดูกาล เป็นอาหารที่เกิดจากธรรมชาติ ถือว่าเป็น สมุนไพร ประเภทหนึ่ง ด้วยเนาะ ไป โอ้ตอนนี้ อ๋อวันนี้ทาง อาจจะขรุขระหน่อยทางนี้ก็ข้าวมีน้ำฝนตกเมื่อคืน อุดมสมบูรณ์ ทางอาจจะเป็นดินเหนียวดินพวกดินโคลนหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านไป ชม บรรยากาศกันครับ ไปถึงไหนกัน เอาไปนี่ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
ไปไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ก็ไปทางนี้ทางนี้ หลบหลบหลบ นี่หลบไปตรง ไป ไป หลบทางไปไปเราจะไปเข้าป่ากัน ไป หนุ่มต้าพานำเลย หนุ่มต้าพานำเลยไป ไปถ้าเจอเห็ดอะไรวันนี้ป่ามันมีอะไรบ้างป่า
ก็จะมีพวกเห็ดพวกรากไม้
เห็ดบ่ อันนี้เป็นอีกป่าโซนหนึ่งป่าริมห้วยนะครับ หนุ่มต้าจะพามา มีไหม เจอไหม เจอไหมดูดิ วันนี้ หนุ่มต้าพาเข้าป่าหาเห็ดนะฮะ ไป มาเลาะห้วยมาทางนี้ไปมาทาง
ไม่มี
ไม่เอา นี่มาเลาะห้วย ตัวนี้มีไหม ดูดิ เอาไม้เขี่ยต้องหาไม้ยาวๆหน่อย หาไม้ยาวๆมาข้างในก่อนมาข้างในไปดูทางข้างนอกก่อนเดี๋ยวค่อยออกไล่ออกมาเรื่อยๆ ไป นำทางเลยนะครับริมห้วย คนชาวบ้านก็จะมา ฝึกไปทางโน้นไปทางพุ่น ไป อันนี้ เข้าป่าหาเห็ดแหละบรรยากาศ ที่นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมือนฝนจะตกเนาะ มาทางพี่หามมาทางพี่ก่อนมาเบิง ทางย่ายทางก่อนเดี๋ยวค่อยไล่เบิง
ไปเหมือน
ไอ้ป้ามืดไปทางไหน
โอ้โห
ไปทางพี่แล้วมั้งเปิดรถเพิ่งจอดอยู่นี่ ไป นำเลย เข้าป่าหาเห็ด เพื่อหาเห็ดจะได้สักดอกบ่นี่ถือว่า ถ้าเห็ดไม่ได้เราก็ได้ชมธรรมชาติในโซนริมห้วยเนาะริมห้วย ใต้ฝายบ้านโนนแดงของเขานี่แหละ ไป
พอย่าง
ฮะ โอ้ไปถ้าพูดปะอ๋อ ฮะ โอ้โอ้ดอกบัวเพียบเลยนะเนี่ย ดอกบัว ดอกบัวนี่เพียบเลย
เดี๋ยวถ้าเราหาเห็ดเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บดอกบัว
เนี่ย
เอามาไว้ชม
นี่เห็ดอย่างโอ้เป็น เห็ดเบื่อเพราะเห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ ไป ตรงนี้ก็เป็นแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นป่าเป็นทึบหมดเลย เป็นป่าเป็นอะไร แต่ทุกวันนี้เป็น ต้นไม้โดนตัดทิ้งหมด ก็เป็นที่โล่งแจ้งแต่ว่าถ้าหน้าน้ำน้ำจะล้นมากน้ำเต็มไปหมดเลย ครับ ไปดูดิไปดูป้าไปทางไหน ไปดูโอ้ตรงนี้ทำสนามเตะบอลทำ
ก็จะมวน
เจ้
ทางว่ามีพวกยาพวกยังนะ
อันนี้ลูกหว่าบ่
ใช่ครับ
แม่นต้นหว่าบ่
นี่ครับมันเป็นว่าเดี๋ยว
มีลูกหว้าด้วยครับโอ้ นี่
คือหวานไง
โอ้นี่ครับเรามาเจอ ผลไม้ป่าลูกหว้าป่าลูกเล็กนะครับ
หวานแต่ฝาดนิดนึง
งูป่า ลูกป่า
ไม่รู้
งูป่านี่ครับ
แบบ
เมล็ดจะเป็นอย่างนี้ครับเป็น เขาเรียกว่าลูกหว้าป่าจะลูกเล็กไม่ใช่ลูกว่าลูกใหญ่
แต่มันก็ฝาดอยู่นิดนึงหวาน
ชมพูเขาว่าชมพู
ชมพูยังไม่สุกนะถ้าชมพู
เขาเรียกว่าชื่อเป็นคือชมพู ที่เป็นตรงว่า นี่ดึงให้มาแล้วมา นี่มา ลูกว่านี่ครับมา ดึงเลย หวานไหม อร่อยหวาน
นิดนึงแต่ก็หวาน
เดี๋ยวค่อยมาเก็บเลยนะครับลูกหว้าครับ แล้วเข้าป่านอกจากจะมาหาเห็ดหรือธรรมชาติแล้วครับ เราจะได้เก็บผลไม้ป่าคือลูกหว้าปกติลูกหว้าไม่สิหมดฤดูกาลนะครับแต่ว่าปีนี้มันลงเหลือได้อย่างไร
ครับ ผมกับหัวกันครับแต่ฤดูต้นว่าตกเป็นฤดู
ปกติ เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6เนาะ
ครับ
อันนี้มันเดือน 8แล้วยังเหลืออยู่ครับลูกหว้าป่าเป็นธรรมชาติ
ยังเหลืออยู่ครับไปหาเห็ดต่อครับ
ป่า ครับ ปากแหล่เราได้ทำเนี่ย
ปากแดงสิ
กินลูกหว้า กินลูกหว้าปากแหล่ป่ะ
นี่ว่าเป็นต้นว่ากันเด้อเด้
บ่แม่น
ไม่ไป
บ่แม่นป่ะ ตอนนี้ หนุ่มต้าพาเลาะ ไม่ใช่สาวขาเลาะนะครับหนุ่มนี่ขาเลาะ เลาะนี่ไม่ได้เลาะไป ก่อเรื่องสร้างความวุ่นวายแต่เลาะ แบบธรรมชาติเบิ่งยังไง
ก็นี่เลย
อีหยัง
ตอนนี้ตอนนี้
พูดไปเบิ่งปลาเห็ดตัวนี้ก่อนปะนี่ครับนี่เห็ดที่จะโรยครับ เห็ดจีโรยบ่เก็บเบิ่งเก็บไปปลาหมึก เดี๋ยวลองเก็บเบิ่งแม่นบ่ แม่นบ่
โอ้โห
เดี๋ยวถือถอนมาที่ถอนดีๆล่ะ ต้องโชว์ดิ เห็ดที่กินได้ไหมลองดูได้กินได้กินได้กินได้ถือดีๆ เห็ดจีจะโรยจีจะโรยได้กินได้กินได้ มันไม่ฝนสิมีหมูป่ะล่ะ
มันต้องมีหมูเลย
มันไม่ได้ขึ้นดอกเดียวนะฮะมีดอก
มันต้องเป็น มีน้ำเชื้อเพื่อนนะทุกคน
มันต้องบอกมาเป็นคู่ๆของมันนะเนาะ เจอบ่ อันนี้ต้น พยอม พยอมใหญ่พยอมหรือต้นตะเคียนหำพยอมเนาะ
ไม่ยอมหรอมั้ง
พยอมพยอมไม่ใช่ต้นตะเคียนครับ
นี่
ไป เจอดอกเดียวไปให้ป้ามืดไป
อ่ะให้คุณผู้ชมดู
นะครับนี่
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
เห็ดที่กินได้นะครับมันบานเต็มที่แล้วไป
กินได้ครับ ไป เดี๋ยวกันต่อครับได้แต้มแล้วได้หนึ่งแต้มครับ
ครับได้หนึ่งแต้มครับ ถือว่าโชคดีอยู่ไม่ผิดหวัง ถือว่า
เพราะว่าเราไปทำบุญมาเมื่อกี้ ก็เลยไม่ผิดหวัง
เรายังได้อยู่ไป เรามาหาเห็ดอย่างน้อยก็เจอดอกให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะว่าธรรมชาติบ้านเรา ฝนมันก็ตกมาเรื่อยๆแล้วก็คนเก็บก็เยอะอยู่ก็เลยทำให้ ธรรมชาติก็ เห็ดก็มีการเปลี่ยนกัน
นี่
อันใด เห็ดยัง
เป็นยังไง
เราจะลองเก็บไว้ให้ประมือดิ คุณได้หามทั้งคุณ
นี่ไหม นี่หน่อยอยู่เกินนี่ยัง
นี่นู่นนู่นนู่น
เห็นยัง
นู่นนู่น
เกินนี่เห็นยัง
บ่หูกันเอาไปให้ปลาประมือเบิ่ง บ่หูกันว่าเห็ดหยัง
ไป
เด้จะมองหน้าข้างหน้าน่ะเหยียบด้วยน่ะ มาถือมา เอาไป ครับเรามาชม ตัวนี้เราเริ่มเห็ดยูคาลิปตัสอ่ะ
ดูเห็ดอันนี้เลยวะ
เห็ดยูคาลิปตัส ไปครับเราพาไปชมกัน
เราได้อีกเต็มแล้วครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรครับ
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ไปได้หามทางหนึ่ง อันนี้มันมีทางยางอยู่บ่ มันมีทางยางอยู่บ่ ครับ นี่ก็มาเลาะริมห้วยละสมัยเด็กๆเราเคยมา กินลูกว่าที่นี่เยอะเหมือนกัน เรามากินเรามา ตรงนี้ก็มีคนมา เยอะเหมือนกันเห็น การใช้ประโยชน์จากพื้นที่ เอาไปดูที่เก็บเห็ดเป็นไงบ้าง มีไหมเนี่ย มีไหมมีไหม มีไหมมีไหม ไปนำทางนำทาง อู้ดอกบัวเพียบเลยครับตรงนู้น
แต่น้ำมันขึ้นนะ
น้ำไม่ขึ้นหรอ
ไปไม่ได้
ทางนี้ได้เรียก ป้าไปไหนนอเนี่ย ทางไหนนอไปทางนู่นบ่หำ เม่นป่าอยู่ทางปุ่นบ่ ป่าไปอยู่ทางนี้หรอมากเป็นป่าอยู่ป่าเห็ดปุ่นบ่
ก็บ่รู้กัน
มาเรามาดูว่า
มันจะมีอะไรเลย
มาชม ไม่รู้ต้องใครนำใครแล้วเนี่ยปกติต้องให้ไกด์ต้านำมาเนี่ย ไม่รู้ว่าใครนำใครนะครับสำหรับพาชมป่าหรือว่ามาหาเห็ด ไม่รู้ว่าไปไหน
มีไปเลยเดี๋ยวสิหาที่ร้านเด้อร้านหาเห็ด
มา เนาะ ไป โอ้ธรรมชาติดีขอชื่นชมป่าธรรมชาติเลยเดี๋ยวครับหาเห็ด ไป ธรรมชาตินี่ครับเราพาชมธรรมชาติ เอามาถ่ายมาทำในเด้อครับเจ้าที่เจ้าทาง โอ้ โอ้ อุดมสมบูรณ์เนาะ ป่าชุ่มชื้น เห็ดขอนใหม่เนาะ เรามาชื่น
ก็ช่วยได้คลิปก็เป็นเห็ดดีกว่า
กับแมนอยู่ครับ
แต่เห็ดอันหนึ่งดอก
ครับนี่เป็นริมน้ำริมธรรมชาติเนาะ ไปมาทางนี้ไป หมดละ สงสัยป่าไปทางนู้นทำ
ครับ จะต้องมีเลย
บ่เห็น ไป ไปชมธรรมชาติ มาชมธรรมชาติ เวลาน้ำมามันถึงนี่ป่ะครับถึงหมดเนาะถ่วมหมดเนาะ
น่าหนามาเลยชวนตัวครับ
ถ่วมหมดเลยเนาะ ไป มา ด้านนี้ก็ไม่มีเห็ดเลยด้านนี้ ไป สุดแล้วก็เดิน ไปด้านอื่นนะครับ ไปชมด้านอื่นกัน ชมด้านอื่นเกินอาจจะ เดินลำบากหน่อยแต่พาทุกท่านเพื่อจะได้บรรยากาศ ดีๆให้ท่านได้รับชม ว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง นี่เราก็ออกมาจากป่าลึกแล้วครับเมื่อกี้เราอยู่ในดง ป่า อันนี้เราก็อยู่ป่ารอบนอกแล้ว ลึกว่า จำได้ว่าน่าจะต้นนี้นะที่เราเคย มา ได้หามเจอปะ
เห็ดอยู่ใน หักมัน
บ่ ไป
ไม่ไรไม่
บ่
ดีผมมา
ได้แล้วไปเจอแล้วครับ มันรอบันออก ไป มา นี่ดอกมันป่า ดอกมันป่าต้นมันป่า ต้นมันป่าต้นมันป่า ภาษาลาวต้น จำปาจำปา มันป่า โอ้นี่ก็ไปเจอท้องทุ่ง ครับ อ่ะฝากปิดคลิปก่อนวันนี้เราก็ออกจากป่ามา โผล่ที่หน้าด้านน้ำจะมีดอกบัวทุ่งดอกบัวเนาะ สำหรับคลิปเราเดินป่าหาเห็ด วันนี้โรยหนุ่มต้าเนาะ
เราได้เห็ดแค่นี้เองครับนี่
อ๋อได้เห็ดแค่นี้แต่ว่าเราจะไปดูต่อไปว่าจะมีเห็ดอะไรบ้าง แต่สำหรับภารกิจในวันนี้เราเดินป่าเลาะป่าเพื่อชื่นชมธรรมชาตินะเห็ดก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เราอยากให้ คน ต่างถิ่นหรือว่าคนที่ชื่นชอบธรรมชาติได้ สัมผัสกับบรรยากาศทางบ้านเราว่าบ้านเราตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างธรรมชาติเป็นยังไงบ้าง อยู่เย็นเป็นสุขกันยังไงอยู่กินกันยังไงธรรมชาติเราก็เลยหยิบเก็บมาฝากทุกท่านในโอกาส การเลาะป่าเดินป่านะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับปูนปูนก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เจอกันคลิปใหม่เนาะ
ครับ
ครับปูนป
กดติดูตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย